สวัสดีค่ะ พบกับนกอีกแล้วนะคะ วันนี้นกก็มีแคคตัสแปลกๆ หน้าตาน่ารักน่ารักมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะ แคคตัสต้นนี้ชื่อว่าโมโมทาโร่แคคตัส ชื่อเนี่ยมาจากคำเรียกท้ายของพืชสายพันธุ์นี้ค่ะ ชื่อของเขามาจาก Echinocereus cv Momotaro นะคะ คนไทยก็จะเรียกสั้นๆว่าโมโมทาโร่แคคตัสนะคะ ซึ่งคนละตัวกับยิมโนด่างโมโมทาโร่นะคะ ซึ่งแคคตัสสายพันธุ์นี้จะอยู่ในตระกูล Echinocereus นะคะ หรือที่เรารู้จักกันดีก็คือตระกูลเดียวกันกับเรนโบว์ค่ะ ดอกของเขาเนี่ยก็จะคล้ายกับเรนโบว์มากๆนะคะ สกุลนี้ก็จะให้ดอกใหญ่ค่ะ ดอกเนี่ยจะโตกว่าลำต้นนั่นเองนะคะ ส่วนต้นนี้โมโมทาโร่ให้ดอกสีแดงค่ะ มองเผินๆแล้วก็ดูธรรมดาค่ะ ไม่ได้เป็นไม้ที่สวยอะไร แต่เวลาที่เขาโตเป็นฟอร์มกอแล้วให้ดอกขึ้นมานะคะ ดอกเนี่ยสวยมากๆเลยค่ะ ปัจจุบันยังเป็นไม้ที่แปลกแล้วก็หายากอยู่ค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ในสายสะสมลองหามาสะสมกันได้นะคะ ลักษณะของเขานะคะ ก็จะเป็นเขียวๆ แท่งๆ แตกหน่ออย่างที่ทุกคนเห็นแบบนี้เลยค่ะ มองแวบแรกนะคะ เราจะนึกว่าเป็นสายพันธุ์เดียวกันกับเก๋งจีน แต่จริงๆแล้วคนละสายพันธุ์เลยค่ะ อันนี้ก็คือ Echinocereus นั่นเองนะคะ ให้คิดว่าเป็นสายพันธุ์เดียวหรือว่าสกุลเดียวกันกับสายพันธุ์เรนโบว์ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนั่นเองค่ะ ก็จัดว่าเป็นแคคตัสที่รูปทรงต้นเนี่ยแปลกๆ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นค่ะ แต่ให้รู้ได้เลยว่าสายพันธุ์นี้เวลาออกดอกนะคะ เพื่อนๆจะชอบมากๆนะคะ ส่วนการเลี้ยงการดูแลก็เลี้ยงเหมือนกับแคคตัสสายพันธุ์อื่นๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาคือแคคตัสนะคะ รดน้ำเมื่อดินแห้งหรือ ห้าถึงเจ็ด วันครั้งนะคะ เปลี่ยนดินให้ทุกๆ หนึ่งถึงสอง ปี ใส่ปุ๋ยทุกๆ สี่ถึงหก เดือนนะคะ หรือจะใส่ปุ๋ยบำรุงลำต้นทุกๆอาทิตย์ก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะดินปลูกควรเป็นดินที่โปร่ง เป็นดินปลูกแคคตัสนะคะ การขยายพันธุ์สายพันธุ์นี้ก็ทำได้โดยการเด็ดหน่อของเขาเนี่ยมาชำได้เลยค่ะ เนื่องจากว่าเขาแตกหน่อง่ายนะคะ สำหรับสีดอกนะคะ ส่วนมากเลยที่นกเคยเห็นเนี่ยก็จะเป็นดอกออกสีส้มแดงเลยนะคะ ดอกสีสดมากๆ เกสรตัวเมียจะเป็นสีเขียวนะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นสายสะสมอย่าลืมนะคะ ไปหามาสะสมกันได้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจสาระดีๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของนกนะคะ แล้วพบกับนกได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>